ยังคงอยู่กันที่โซนบางใหญ่นะฮะ หลังนี้เป็น location ถือว่า the best สุดๆเลยนะฮะสำหรับพี่ๆที่กำลังหาบ้านทำเลที่อยู่ใกล้เทศบาลบางใหญ่นะฮะ ก็หลังนี้อยู่เส้นซอยกันตนานะฮะโจมเชื่อว่าหลายๆท่านคุ้นหูกับซอยนี้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ราคาเป็นราคาที่แบบว่าว้าวสุดๆด้วยนะครับ ราคาโจม เชื่อว่าพี่ๆที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะครับ สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะฮะ หลังนี้ค่างวดค่าตัวก็อยู่ที่ สี่พัน กลางๆนะครับ ก็ขอรายได้สัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ หลังนี้สองนอนแล้วก็หนึ่งน้ำนะครับ มาชมภายในตัวบ้านกันนะครับ ว่าทีมงานรีโนเวทแล้วก็ทำอะไรให้บ้างนะครับ ในตัวบ้านนะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นรถอีโคคาร์ก็สามารถจอดได้สอง สองคันนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าจอดคันเดียวก็เหลือพื้นที่หลวมๆเลยนะฮะ จะจัดเป็นมุมโต๊ะชุดโต๊ะสักสอง สองที่สี่ที่เอาไว้ช่วงเย็นๆก็ปิ้งย่างชาบูรีแลกซ์กันได้นะฮะ ช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็ในตัวบ้านนะครับ มาดูกันนะครับว่าทำอะไรให้บ้างนะครับ ตัวบ้านก็จะแบ่งเป็นโซนนะครับ ก็แล้วแต่พี่ๆเลยนะฮะ รับบ้านไปจะ จัดเป็นมุมนู้นมุมนี้ก็อันนี้แล้วแต่นะฮะ แต่พวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของที่ตกแต่งตามคลิปยกให้หมดเลยนะครับ โปรโมชั่นโปรโมชั่นแน่ครับ มาดูกันที่ห้อง ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ก็ พิเศษเลยแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ชุดที่นอนเตียงแล้วก็พวกตู้พวกตู้เสื้อผงเสื้อผ้านะครับ แถมให้หมดเลยนะฮะ ก็ แถมให้ทั้งสองห้องเลยนะครับ ห้องหนึ่งห้องสองนะครับ ทั้งสองห้องเลยนะฮะ ก็ ค่อนข้างเหมาะสำหรับพี่ๆที่เป็นนักลงทุนซื้อไว้ปล่อยเช่านะครับ ถือว่าเป็นช้อยที่แบบว่าลูกค้าค่อนข้างตัดสินใจได้ง่ายทีเดียวนะฮะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของตกแต่งต่างๆที่เราเอามาแต่งให้เนี่ยเป็นของใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะ ราคาที่เอาไว้ปล่อยเช่าก็ได้ราคานะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับหลังอื่นๆนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นโซนครัวแล้วก็โซนห้องน้ำนะครับ ครัวก็จะเป็นครัวตัวไอนะ ติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยนะครับ ก็แล้วก็ตัวห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็ทุกชิ้นนะครับ ป้ายแดงทั้งหมดเลยนะฮะ หลังนี้ถือว่าเป็น location ที่ค่อนข้าง the best สุดๆนะพี่ๆ ถ้าใครกำลังเมียงมองหาอยู่นะครับ แล้วก็เป็น location location ที่ชุมชนค่อนข้างหนาแน่นนะครับ จะทำธุรกิจหรือว่าค้าขายขายพวกอาหารในแพลตฟอร์มก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะฮะ เพราะว่าเราอยู่ในจุดที่เป็นชุมชนนะฮะ แล้วก็พวกคนที่จะบริโภคคนที่จะเป็นลูกค้าเราก็อยู่ในชุมชนเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้าง ตอบโจทย์นะครับ หรือว่าพี่ๆจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็อันนี้ก็เป็น choice ที่ลูกค้าค่อนข้างตัดสินใจได้ง่ายกว่าหลังอื่นนะครับ สนใจยังไงทักเจโฮมกันมานะครับสวัสดีครับ